สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเรียนสระเปลี่ยนรูปนะคะคำว่าสระเปลี่ยนรูปจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อมีตัวสะกดนะคะ ถ้าไม่มีตัวสะกดดูข้อที่หนึ่งเลย เช่นม อะมะ ไม่มีตัวสะกดสระอะเขียนเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มีนอหนูสะกดมาหรือแม่กนนะคะ สระอะจะต้องเปลี่ยนเป็น ไม้หันอากาศนะคะ จะเปลี่ยนเป็นตัว ไม้หันอากาศนะคะ ซึ่งไม้หันอากาศจะเขียนอยู่ข้างบนตามตัวอย่างเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งเราก็จะเขียนได้ว่า ม อะ นอมันนะคะ เวลาเราสะกดนะคะ เราก็จะพูดว่า อะ นะคะ เพราะมันคือสระอะ มันแค่เปลี่ยนรูปเฉยๆนะคะ เพราะว่ามันมีนอหนูมาเป็นตัวสะกด อย่างที่ครูปูบอกค่ะ ถ้าไม่มี ตัวสะกด สระอะก็เขียนเหมือนเดิม นะคะ มออะมะปกติ เมื่อไหร่มีตัวสะกดปุ๊บ สระอะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศ เปลี่ยนแค่สระ พยัญชนะต้นมอม้าเขียนเหมือนเดิม นอหนูตัวสะกดเขียนเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือสระอะ เปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศนะ ต่อไปนะคะ จะเป็นสระเอะนะคะ สระเอะ สระเอะ มีตัวสะกด ตัวนี้นะคะ จะเปลี่ยนเป็น ไม้ไต่คู้ นะคะ จะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คู้ เอ๊ะ ทำไมไม่เปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศ ดูง่ายๆนะคะ ถ้าเป็นไม้หันอากาศเนี่ย จะมีแค่สระอะตัวเดียว ถึงจะเป็นไม้หันอากาศแบบนี้ แต่ถ้ามันมีสองตัวนะคะ อย่างอันนี้มีสองตัวหนึ่ง สอง เป็นไม้หันอากาศไม่ได้ จะต้องเป็นสระ เอะ เอ้ย จะต้องเป็นไม้ไต่คู้นะคะ เท่านั้นนะ ดูข้อนี้นะคะ คำว่าเห็นนะคะ ข้างหน้าเขียนเหมือนเดิม สระเอข้างหน้า แล้วก็หอ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นไม้ไต่คู้นะคะ อยู่บนพยัญชนะต้นเนาะ หอเอะนอ เห็น แบบนี้นะคะ ไม้ไต่คู้ต้องอยู่บนพยัญชนะต้นหรือพยัญชนะตัวแรกนะคะ อันนี้สระเอะ สระแอะเหมือนกันนะคะ สระแอะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คู้เหมือนกันเลย นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจำได้อยู่แล้ว เพราะเอะกับแอะเป็นไม้ไต่คู้นะคะ อะเป็นอะไรนะ ไม้หันอากาศนะ ลองทำสระแอะ ข้างหน้าเขียนเหมือนเดิม นะคะ ขอ แอะ ไม้ไต่คู้อยู่บนพยัญชนะตัวแรก แอะงอแข็งนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดได้เลยนะคะ ก็เขียนเรียงลงมาเลย ต่อไปอันนี้เป็นสระเออนะคะ สระเออ สระเออ ออ่างกลายเป็นสระอิ ถ้ามีตัวสะกดนะ ถ้าไม่มีตัวสะกดเราก็จะรอเออเลอเหมือนเดิม ถ้ามีตัวสะกดเข้ามา ออ่างตรงนี้หายไปนะคะ กลายเป็นสระอิ งองูก็ขยับเข้ามาเลยนะคะ เช่นคำว่าเบิกนะคะ ข้างหน้าเขียนเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็พยัญชนะต้น เพราะมันมีขีดอยู่ตรงกลาง บอเออ ออ่างไม่เขียนนะคะ ออ่างกลายเป็นสระอิ แล้วก็กอไก่เลย แบบนี้นะคะที่เหลือก็ลองทำแล้วก็ฝึกอ่านด้วยนะคะทีนี้มันจะมีบางสระที่ไม่ได้อยู่ในนี้นะคะทบทวนหน่อย สระอะเป็นไม้หันอากาศนะคะ สระเอะข้างหน้าเขียนเหมือนเดิม ข้างบนเป็นไม้ไต่คูนะคะ สระแอะข้างหน้าเหมือนเดิม ข้างบนเป็นไม้ไต่คูนะคะ ทีนี้สระโอ สระโอเมื่อมีตัวสะกด สระโอหายไป เช่น สมมติรอโอมอลม มีตัวสะกดคือมอม้าเนาะ คำตอบที่ได้ก็จะสระโอหายไป พยัญชนะต้นอยู่เหมือนเดิม รอ อันนี้ครูปูบอกว่าหายไป ก็คือต้องไม่เขียน ก็ขยับมอมาเข้ามาอยู่ใกล้ๆ ก็จะได้แบบนี้นะคะ สระโอมีตัวสะกด สระโอหายนะคะ ต่อไปสระอัวนะคะ สระอัวเวลามีพยัญชนะเช่น บอ เวลามีตัวสะกดนะ อัว มอบวม บออัวมอบวม มีตัวสะกดมอม้า สระอัว ไม้หันอากาศหายไป ก็จะเขียนแค่บอใบไม้ วอแหวน มอม้านะคะ อันนี้นะคะ ต่อไปสระเออ สระเออเรารู้แล้วเมื่อกี้ ออ่างข้างหน้าเหมือนเดิม ออ่างกลายเป็นสระอิแบบนี้นะคะที่นักเรียนต้องจำให้ได้ก็จะมี2ตัวนี้นะคะ ก็คือสระโอหาย สระอัวไม้หันอากาศหายนะคะที่เหลือก็ลงมือทำแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ